นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาตะลุยกิน นี่ทุกคน ชั้น3แซลมอนไม่อั้นนี่ดูเนื้อลายอาหารฉ่ำ
อะไรจูเจจูทำเรื่อง คือตอนนี้ลึกลับมากทุกคน อันนี้มากินหรือพามาฆ่าเนี่ย วิทุกคนดูแซลมอนดีน่ากินมากเลยอะแซลมอนดอง ดูแซลมอนนี้ให้เยอะด้วยดูน่ากินด้วยอะคือที่ถูกต้อง คือโคตรอร่อย
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาตะลุยกิน คือเราห่างหายจากการกินบุฟเฟ่คือหลายคนอะดูช่องนุกแล้วก็บอกว่าบางทีกินไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยใช่ปะนุกก็เลยรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้นุกไม่ค่อยลงอะไรเกี่ยวกับกินเลย ลงไปนะแต่ไม่ได้ลงกินบุฟเฟ่มานานแล้วคือร่างกายต้องการบุฟเฟ่ทุกคนคือนึกออกไหมว่าไม่ได้กินบุฟเฟ่เลยก็เลยรู้สึกว่า วันนี้แหละฉันจะกินบุฟเฟ่ซึ่งบุฟเฟ่ที่มากินวันนี้ทุกคนไม่ธรรมดาราคาแค่399เฮ้ยบุฟเฟ่แซลมอนไม่อั้น399ยังมีอยู่อีกเหรอคือคิดว่าไม่น่ามีแล้วนะแต่นุกดูแล้วบวกรวมเน็ตเนี่ยน่าจะ400กว่า นอกจากแซลมอนไม่อั้นเขาบอกว่ายังมีพวกปิ้งย่างทะเลดองคือจุกๆเน้นๆคือกินได้2ชั่วโมงคือนุกกะว่าวันเนี้ยเสื้อปล่อยเลยคือกะว่ากินเต็มที่ใครที่ดูคลิปนี้ก็เวลาไปหาอะไรมากินด่วนๆเลย
เนี่ยจริงปะตื่นเต้นทำไมต้องตื่นเต้นทุกคลิปเคยถามตัวเองไหม แต่ที่แน่ๆคือวันนี้เรามาบุกบรรทัดทองอีกแล้วเอาจริงๆทุกคนนุกเคยมาทำคลิปมาบรรทัดทองแต่ก็ไม่ได้มานานแล้วแหละ อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่2หรือเปล่าวะไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆเรายังไม่เคยไปกินบุฟเฟ่ที่บรรทัดทอง
เอามากินที่บรรทัดทองวันนี้จะเป็นยังไงบุฟเฟ่ที่เราจะกินเขาบอกว่าอยู่ซอยบรรทัดทอง ซอยจุฬาซอย18จุฬาซอย18ชั้น2ไปดูกันมาหาก่อนเอาจริงว่าบรรทัดทองที่เรารู้สึกงงตลอดเลยมันหลงอะ แล้วจุฬาซอย18อยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ทุกคน ชั้น3แซลมอนไม่อั้นนี่ดูเนื้อลายอาหารฉ่ำคือหิวอะบอกตรงนะอ๋อเขามีหลายราคาเหรอ มี399อันนี้คนละร้านปะเนี่ย499 6อ๋อมันมีหลายแบบ
อะไรจูเจจูทำเรื่อง คือตอนนี้ลึกลับมากทุกคนอันนี้มากินหรือพามาฆ่าเนี่ย เอาดีๆนะร้านชั้น3คนลึกลับมากเป็นตึกตรงๆบันไดค่อนข้างโคลงเคลงเหมือน เฮ้ยดีๆ เฮ้ยร้านเป็นร้านแอร์นะทุกคนชั้น3แล้ว เมื่อยแล้ว ก็คือเข้ามาเนี่ยเจจูป้ายแบบกันเองมาก เฮ้ยแม่เอาดีๆน่ากลัวอยู่นะ แม่น่ากลัวมากเลยอ่ะ หรือว่าที่เขาถูกเพราะว่าแบบร้านเขาไม่ชิวอะ น่ากลัวทุกคน
อ๋อ feel เกาหลีเกาหลีว่าในวิดีโอดูน่ากินมากอย่าเพิ่งตัดสินเราจะไม่ตัดสิน
รับแต่เงินโอน
ใช่นะแต่เงินโอนแต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินแต่บรรยากาศตอนเนี้ยคือน่ากลัวมากบอกเลย คือถ้าเป็นผู้หญิงมากินคนเดียวไม่มานะลงนะ บรรยากาศบ่ได้เลยอะเดี๋ยวรอดูรสชาติแล้ว
อันนี้ก็จะมีสาหร่ายแล้วก็น้ำจิ้มนะทุกคน ก็คือเลือกเอา เชือก อันนี้อะไร ซุปกิมจิสาหร่าย
นี่ไงทุกคนซุปมีข้าวผัดกระเทียมมีซุปคือร้านเถื่อนมาก นี่นะทุกคนก็จะเป็นหมูมาเป็นแบบ เฮ้ยน่ากินอยู่ เฮ้ยอาหารเขาสะอาดอะ ดู เห็ดแบบเบิ่มจ้ะ อุ้ยทุกคนดูแซลมอนดีน่ากินมากเลยอะแซลมอนดองอะ เฮ้ย ให้เยอะด้วยงง ดูแซลมอนนี้ให้เยอะด้วยดูน่ากินด้วยอะกุ้งกองกุ้ง กุ้งดองก็น่ากินเอาดีๆชีสฟรีนะ ข้าวโพดอีกทุกคน ดูอันนี้ยังไม่สุกไม่ใช่อะไรนะนุกเผลอเบาไฟ โอเคเดี๋ยวเราจะกินแซลมอนทุกคน จะกินแบบเน้นๆเลยนะนี่อยู่ไหม รุม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าดูที่ภายนอก อร่อย อร่อยจริง ไม่คาวเลย คือแซลมอนคือแบบทุกคนดูดิ
คนอื่นมากินอะไรไม่รู้อะแต่นุกแซลมอน lover อะ จุ่มแบบนี้เนี่ย คือแบบสุดๆดูปูได้กุ้ง
นี่แซลมอน คือกินแซลมอนได้ไม่สั่งมาตอนนี้สั่งมา15ชิ้นนะดู คือไม่ใช่15ชิ้นดิเขาเรียกว่าอะไรนะ15อันน่าจะ3อัน15อะไรพูดอะไร นี่ คือยังไม่กินอะไรเลยนอกจากแซลมอนตอนเนี้ย มาลองทะเลดองหน่อยดีว่าอร่อยปะ น้ำดองคือสิ่งสำคัญ น้ำดองเอ้ยทุกคนแซลมอนดองนี่เลยเราจะกินอย่างนี้ น้ำดองหวานมากแต่อร่อย คือชอบน้ำซุปมากเลยตอนนี้ คืองงอ่ะไม่รู้ว่าจะไปเกาหลีหรือจะไปซาชิมิดี คือตอนเนี้ย ดีอะทะเลดองเดี๋ยวมาลองไก่เกาหลีทุกคนทุกคนเห็นไก่เกาหลีทุกคนจะงงคือที่นี่มีกี่สัญชาติคะคุณพี่ ไก่เกาหลีดิ ทุกคนเอาไปโฟกัส ไก่เกาหลีไม่ฟูดว่ะ หวานเจี๊ยบเลย ทุกคนดู ไก่ก็รีวิวเป็นนี่เลย beauty blogger เนื้อหมูมันเด้งดิเฮ้ย หมูไม่เด้งเดี๋ยวเด้งเองจะดูชีส จะเอาหมูไปจุ่มชีสให้ดู รู้เลยว่าจะเป็นยังไง อุ๊ย เถื่อนมากอะคือ ดูบนโต๊ะดิ นี่คือที่ถูกต้อง แซลมอน คือโคตรอร่อย อร่อยมาก อร่อยงง อยู่ว่าจะแซลมอนดีหรือจะ อันเนี้ยดอกไม้ปะเฮ้ย กินดอกไม้แป๊บคนอื่นเขากินกันแบบดูดีนะกินมุมมาม เนี่ย อันนี้ที่ประทับใจคือ400อ่ะไม่ได้แล้วนะแบบนี้ปิ้งย่างกับแซลมอนอ่ะ ราคาเดี๋ยวนี้ดีอยู่ที่600-700แค่มีแซลมอนไม่อั้นอ่ะ เบคอนเห็ดหอม อ้วนดูดิ อร่อยกี่คำวะเนี่ยอร่อยอร่อย ก็คือ ที่นี่นะเปิดทุกวัน ตั้งแต่ 3 โมงเย็น <laughs> 3 โมงเย็น 3 โมงเย็นถึง5 โมงเอ้ยถึงเที่ยงคืนปิดรับคิว4 ทุ่ม ก็คือมาได้อร่อยจริงแต่ทางอาจจะวังเวงหน่อย อาจจะแบบงงๆแล้วก็ไปจอดรถได้ที่อุทยาน หรือไม่ก็ที่จอดรถชั่วโมงละ20ราคาถือว่าโอเคอะทุกคนแม่ขอดูบิลหน่อย ท่านละ458 บาทบวกน้ำ59 บาท916 บาทนะคะทุกคนสองคนเราหมดตอน เราเข้ามาตอน กี่โมงวะเนี่ย 6:11นี่มัน สองทุ่มสิบเอ็ดแล้วแต่เราจะไม่ไหวแล้วก็คือบอกรายละเอียดที่เหลือ ถ้าอยากมามาเลยทุกคนอร่อย อร่อยจริงทุกคนเฉาก๊วยนมสดอีกแบบอย่างเงี้ย หน้าแม่ก็ตลก นี่แล้วก็นี่เฉาก๊วยนมสดภูเขาไฟนี่เป็นขนมหวาน
มันถือเดินลงไปกินได้
ได้แล้วก็น้ำแข็งใสเขาให้กะถือไปกินแหละสลับกันหน่อยไหม โอเคทุกคนตอนนี้อุ้ยแต่กล้อง13เอ้ยกล้องคืนถ่ายสวยมากเลยอะ16 Pro อะ คืออย่างนี้นะทุกคนเรากินอิ่มแล้วซึ่งอิ่มมาก แล้วเราก็แอบเอาของเขาออกมาด้วยเป็นขนมหวาน ก็ชิลกันเกิน นั่นแหละคือที่นี่นะเขาก็คืออร่อยลุกให้เลยแต่บรรยากาศหักบรรยากาศเยอะมากแต่ว่าให้ความอร่อยแล้วก็ความคุ้มนะ คืออิ่มจนพุงจะแตกอ่ะเข้าใจปะและที่สำคัญคือ ร้านเนี่ยรู้เลยนะทุกคนห้ามมากินคนเดียวนะวันเสาร์อาทิตย์เขาไม่ให้มีคนเดียวนะเขาให้มากินอันนี้จริงจังวันธรรมดามาสามารถน่าจะสามารถแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เขาโน้ตมาเลยว่าต้องกินขั้นต่ำ2คนถึงจะมากินได้ มีแบบใหม่แบบใหม่ร้านเขาเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่3 โมงถึงเที่ยงคืนอย่างที่บอกแล้วก็นั่นแหละตามนั้น399เน็ตอยู่ที่450กว่าบาท อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคาประหยัด โอเคเราไปแล้วทุกคนใครชอบคลิปนี้นุ๊กฝากกดไลค์กด subscribe และกด Super Thanks ด้วยคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนเราติดตามเลยบ๊ายบาย